สวัสดีครับผมบอมนะครับผมเห็นบอกว่าเกม Fast 8แบบนี้ก็ต้องมา cast เกม Fast 8รับชมกันนะครับผม ก็คือผมไม่อยาก cast เกม PB ท่านผู้ชมชมบ่อยๆนะเดี๋ยวเบื่อกันนะครับ โอเคสร้างห้องเลยเนาะ
มาเลยเริ่ม
โตเกียวนะครับผมดูใน class S นะ เล่นโล class S บ้างนะครับไม่ได้เล่นนานแล้ว ทำหนึ่งใจยังไม่ล้น เข้ามาเลยครับผม
โอเคครับ ตอนนี้แบบเตรียมตัวเตรียมใจแพ้พี่ยังเนาะ
นายมั่นใจแล้วนายชนะได้
โอ้โห
ยอมมาโดนเพิ่มกำลังนะครับผม
ก็ถ้าถามว่าทำไมพวกพี่ถึงชอบดวลในด่านโตเกียวก็คือมันเป็นด่านที่วัดกันมันจริง
ใช่ครับโตเกียวในวันมันสุดแล้ว แล้วก็มีอีกด้านหนึ่งนะใช้ฝั่งทะเลสีครามเนี่ยด้านมันจริง น้องๆมาโหลดมาเล่นกันได้ฟัดแปดเนี่ยพี่เล่นมาปีกว่ามีเรื่อง30 กว่าคันเนี่ย คือพี่ไม่ได้เติมนะครับน้องๆถ้าเติมพี่คงมีเยอะกว่านี้แล้วอะ ส่วนใหญ่พี่นี่สายฟรีตลอด แต่พี่ก็ไม่ได้ขยันเล่นประจำนะนานๆก็เข้ามาเล่นทีแบบแค่ๆน้องๆดูอะไรอย่างเงี้ย มาไปรุ่น
ๆมาเลย
โอ้โหไลน์นายเอาตัวก้อนมาจริง
โอ้โห พี่ก็มีแววชนะเรียบร้อยแล้วนะ
มีวงมีแววใช่เหรอ เฮียเฮียได้ปะ
รู้ว่าเอาแค่พี่แบบเรียนดียังหรอ
เหรอ โอ้มึงนำไกลเกิน
เอาทันหรือเปล่า
เฮ้ยเกินไปเฮีย เกินไปเฮ้ยเกินไปแล้ว
เอาพี่ทันหรือเปล่าเนาะ
อย่าทิ้งเงินไหม ตึงเกินว่ะเฮีย ล้นเบายังวะ
โอ้โหนายมึงช้าไปเยอะเลยว่ะ เอาทันหรือเปล่า
โอ้ยรุ่นเดี๋ยวเราก็ตามนายทันแล้วนายยังบากแซ่บลงเลยว่ะ
ยากหน่อยอะว่ะ
มาไปรุ่น มันล็อกเกอร์กูแล้วไม่ไงล่ะครับ แตง
โอ้โห
กินไก่ นี่เป็นไงโห
นี่คือนี่เหรอ
ดิฟเก็บด้วยเป็นไงเป็นไง เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาเลย
กินหมูเรียบร้อย ไอ้อย่างกับพี่เองเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวลองดูปั๊บนี่เป็นไงเป็นไงโหเตลังกาเป็นไง นี่เป็นไงโหพี่น้องดู นี่นี่นี่ดูดินี่นี่ตีลังการอบนึงเป็นไงเป็นไงโหยังรอ เรียบร้อยเข้าใช้ด้วยกัน ก็มือเล่นนะครับมีอะไรมา
เออ
เอาคนมันหอด
พี่ให้ไก่ไก่ชนะไปก่อนนะครับนะ
ไงถึงไงกาเหรอวัยรุ่นแซงกูไม่ได้เลย
อืมอืม
เอานะใหญ่ใหญ่พี่จริงไง
อืม
โดนแดกปะ สมมติจานคมยังวะ เอาด้านอะไรดีท่านผู้ชม โดนดวงกันที่ด้านวัดดีกว่าครับ มา สีขาวและสีน้ำโชคมา
โอ้
เข้ามาเลยไปรุ่น
มาเลยหนู
อันนั้นก็ยับแล้วว่า มันจะโดนใจไม่ได้เลย
เกมแรกพี่ให้ชนะไปก่อนนะครับ
นะ
อืม เดี๋ยวมันจะไม่ตึงเอาเลยว่ะ
ก็น้องๆคงจะสงสัยว่าไอ้ที่พี่ดมเนี่ยมันคืออะไรมันคือยาดมที่แม่พี่ทำเอาไว้ให้นะครับ
ครับผม
นะไปรุ่น เราจะกินนายแล้วอ่ะ
ยากหน่อยอะไร
นี่คือวัดเซาหลินแน่นอนนะ ใช่ปะ นี่ก็ดาวส่งไหมครับน้องอย่าเชื่อพี่มากเลย <coughs> มาไปรุ่น
วัดไหนพี่จริงนี่ไง
แต่เถอะวัดไหนก็กินเถอะไปรุ่นไหนบาปแป๊บเลย มาดิก็มาดิครับ มาดิครับ แล้วบางแรงแล้วบางแรง มา
เอาทันหรือเปล่า
อย่างนี้ให้มันหน่อยมาเด้ โอ้ยเรียนรถแรงเกิน
เอาทันหรือเปล่าน้อง
ทำไม่ทันก็ดูเอาไปรุ่น ตรงนี้ก็ใครตกกันที่ผ่านแล้วบอก อะไรวะอะไรวะตึงเกินมาเฮีย เรียบร้อยขอแล้วกันตรงวันนี้
อะไรขออะไรครับ
อะไรโถจะเอาพี่ไงจะเอาไง
วัดเลยอ่ะวัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปรุ่น ยังฟันหวานอยู่เลย เฮ้ยเฮีย มันแรงได้ไงวะ
อ่าเหอะอ่ะ เหอะอ่ะเฮ้ยไม่นอนแล้วว่ะ
โอ้ได้เขาเกินไป
มุกนายโมโลกันชนะเราแล้ว
โอ้ยเรื่องบักแต้มเลยมา เอาให้นายก่อนไงเดี๋ยวน้องๆบอกมันยังไม่ตึงไง
เออ เป็นคนเดือดร้อนนาดี
ไอ้เหี้ย เป็นคนเงี้ย
เฮ้ยเส้นชัยมันอยู่ข้างหน้าแล้วอ่ะ
นายเขาก่อนเลยไปรุ่นเกมนี้เราให้นายว่ะ
เห็นไหม เวลาพี่จริงพวกเราก็แบบนี้แหละนะครับน้องๆว่าพี่โม้เลยนะ
โอ้มันยังเอาจริง เอาไปรุ่นนายกำลังโม้อยู่ไง ฮะ
คือสิมือนายมันไม่ถึงแล้วรุ่น
อยากแซ่บมากเลยว่ะแหมกูบินแป๊บเดียวโดนแดกเลย
ธรรมดา
ธรรมดาไปอีก
คือรถเรามันยิ่งกว่าจรวดเคโฟนะจากว่า
นะ
รถเรานี่คือแบบ ขับนิดเดียวนี่คือแบบหลุดนอกอวกาศได้เลย
นะ
รถเรามันแรงเกินอ่ะ
นายโมนอกอวกาศเลยเหรอวะ
เร็วกว่าแสงนะจากว่า นะจากว่า เขาเร็วกว่าแสงรถเราเอง
นะ
แล้วขอตั้งใจยาวมันว่า เร็วกว่าแสง
นะ
อืม
ต้องกดเร็วเพราะฝุ่นไหนฮะ
อืม
ฝุ่นยังตามก็ไม่ทัน
เลย
ไหนโมเยอะนะ
พอตรงกันเนี่ย
ทำไมรุ่นเนี่ยนายโดนแรกนะเกมเนี้ย
รถเราชื่อว่าดำขมิน
นะ
หรือเรียกง่ายว่าหลุมดำ
หนุ่มดำไม่เอก
แต่ผู้จะดูดกลืนทุกอย่างบนโลกใบนี้ จะหาว่าเราโม้หรือเปล่าคือความจริง
ชุดนายยังดำเลยว่ะวัยรุ่น
แน่นอน
ชุดนายมันสู้ไม่ได้เราแดงแรงฤทธิ์
เออ แรงไม่พอหรอกนายเก่งนายไม่ถึงแล้วไง
โอ้ลืมกดไง เหี้ย
นี่นายจะแพ้แล้วไงแต่ว่าดูนายมันไม่ต้องโอ้โหวัยรุ่น
ใครจะแพ้วะฮะเอาอะไรเฮ้ย โอ้โดนเบี้ยโดเกินไป
รอไปวัยรุ่น เราอยู่นายไม่ถึงก็อย่างเงี้ย
เรียบร้อย
ทุกคน
เรียบร้อยเรียบร้อยมึง วู้ ไอ้เหี้ยรถไฟ เรียบร้อยไปแล้วหาหมดสิทธิ์แล้วมา
วัยรุ่น
ดูเนี่ยเงียบเลยดูเนี่ย จะเล่นกับเฮ้
ต้องเอาจริงนะ
ฮะ
ตัวพี่จะหน่อยรู้เลย
แน่นอนไปรุ่น มันไม่เคยไปศัตรูรอดอยู่แล้ว
เราใกล้
โอ้ย นายเก่งจริงมาแหมฟังก็มาแวบเลย เอาไงไปรุ่นแน่นอนรอมา
โอ้ยเราไม่ใกล้เรา
เฮียเอ้ยรถไฟไปได้ไงวะเฮีย
ไม่ใกล้เราก็คือรู้เจอเราเนี่ยเรา
ไอ้เฮียรถไฟ มาได้ไงวะ
เรา
เนาะนายจะกินเรา
เรา
เอาฟันหวานอยู่เลยตื่นมา
โอ้ยชนเลยว่าชนลงเลย้
โอ ใกล้กัน เฮียผมให้มึงดูการขับบนนี้โก้อยู่ เรียบร้อยยังนะ แต่ไกล
พี่ชายเร็วไปพี่ชายเร็วไป
เร็วไปอีกอย่าร้องไม่เอาอย่าร้อง
ดังขมินเรา
นั่นมันกูแดกอ่ะ
ไม่ได้อะ
โอเคนะผมในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ผมด้วยนะครับผมอยากให้ผมมา cast เกมอะไรหรือว่าทำคลิปสอนอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าบาย